สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอ trick นะครับในการใช้ในการนำเสนอ PowerPoint ครับสามารถทำได้ในทุกเวอร์ชันนะครับ สมมตินี้ผมมี PowerPoint อยู่นะครับ ผมลองนำเสนอเต็มหน้าจอนะครับ ถ้าเรามีในส่วนต่างๆเยอะนะครับ เราสามารถที่จะลองกดปุ่มเครื่องหมายบวกนะครับ เขาก็จะซูมเข้าไปให้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะแพนนะครับ เห็นไหมฮะส่วนที่ 1 อธิบายไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้เมาส์นะครับ แพนไปในส่วนที่2นะครับ เห็นไหมครับ มาส่วนที่3นะครับ ส่วนที่4นะครับ ซูมเอาท์ก็คือกดเครื่องหมายลบครับ นะครับท่านลองเล่นดูนะฮะฉายเต็มหน้าจอนะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ เขาก็จะซูมไปนะครับ กดเครื่องหมายลบ นะครับ ก็ซูมออกนะครับ เทคนิคนี้คืออันที่1นะครับผมที่เราสามารถทำได้นะครับ ในส่วนของ PowerPoint ทุกเวอร์ชันนะครับผม ถ้าท่านต้องการที่จะ ซูมนะครับ กดเครื่องหมาย บวกครับผม ถ้าเกิดจะให้เล็กลงนะครับ ก็คือกดเครื่องหมาย ลบนะครับ กรณีจอยที่2ครับผม บางทีนะฮะเราต้องการที่จะกระโดดข้ามหน้าสไลด์นะครับ หลายคนก็คือกด Escape ออกไปแล้วก็ไปเลือกสไลด์นะครับ ท่านสามารถกดตัว G ครับผม ก็จะเห็นเป็น thumbnail ขึ้นมานะครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่ หน้า 21 นะฮะหน้า 18 นะครับ โทษทีหน้า 18 นะครับตัวหน้า 18 นะครับ ถ้าเกิดผมจะกระโดดข้ามไปหน้า 24 นะครับ ผมก็คลิก 24 ปุ๊บ ก็ไปละฮะหน้า 24 นะครับ เทคนิคก็คือการกดนะครับ ตัวอักษรนะครับ ตัว G ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับผม กด G นะครับ ที่แป้นคีย์บอร์ด ท่านกด G แล้วก็จะได้เป็น thumbnail อย่างนี้ครับ สามารถกระโดดข้ามหน้าไปนะครับ จะข้ามขึ้นหน้าหรือถอยหลังก็ได้นะครับ ผมจะข้ามมาถอยหลังหน้านี้ก็ได้นะครับ กด G นะฮะกระโดดข้ามไปท้ายๆเลยก็ได้ครับปุ๊บเห็นไหมฮะ นั้นก็จะสะดวกครับในการที่เราจะต้องการสวิตช์นะครับ หน้าจอข้ามไปข้ามมานะครับ หรือมีคนสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วก็กดกลับไปแล้วก็ไปคลิกหน้านั้นนะครับ เป็นการ ย้ายหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ อีกกรณีหนึ่งครับผมโดยที่เราไม่ต้องกดสลับลงมานะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าที่ 35 นะครับ กรณีนี้คือถ้าท่านจำเบอร์สไลด์ได้ครับว่าสไลด์หน้านั้นหน้าอะไรนะครับ จาก 35 แล้วก็ผมบอกว่าจะกลับมาที่หน้า 29 ตรงนี้นะครับ ตรงหน้า 35 นะครับ ผมขออนุญาตคลิก 35 นี้ครับ ท่านพิมพ์นะครับ ที่คีย์บอร์ดเลยครับ 29 Enter ครับ เห็นไหมฮะ ก็จะข้ามมาที่สไลด์หน้า 29 ทันทีนะฮะ ท่านจะไปหน้าไหนนะครับ กดตัวเลขนะครับ ผมจะกระโดดลองขึ้นไปที่หน้า 31 ดูบ้างนะครับ พิมพ์ 31 Enter ครับผม เห็นไหมฮะ ได้เลยนะครับผม งั้นมี 2 กรณีนะครับผม ก็คือท่านสามารถที่จะกดนะครับในส่วนของตัว G นะครับ พิมพ์ตัว G ก็ได้นะครับ ในการที่จะเรียกขึ้นมานะครับ หรือเราสามารถที่จะพิมพ์นะครับผมในส่วนของเลขหน้าสไลด์นะครับผมหน้าสไลด์นะครับ แล้วก็เคาะ Enter นะครับ นะครับสองกรณีครับ กดตัว G แล้วเลือก หรือกดเลขหน้าสไลด์แล้วเคาะ Enter นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับผมลองเปิดไปที่สไลด์อันหนึ่งดูนะฮะ สมมติไปที่อันนี้นะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะหยุดชั่วคราวนะครับ เป็นการถามตอบคำถาม หรือว่าเราต้องการที่จะให้ความสนใจนะครับ กลับมาอยู่ที่ผู้นำเสนองานนะครับ เราสามารถกดตัว B boy นะครับทำให้จอสีดำได้นะครับ กดตัว B นะครับที่แป้นคีย์บอร์ด ท่านจะได้จอสีดำนะครับ เรากดตัวอะไรก็ได้ครับผม กลับไปนะครับ ที่คีย์บอร์ดครับเคาะปุ่มไหนก็ได้ครับ หรือกดตัว B ซ้ำก็ได้นะครับ จะกลับมาหน้าเดิม อีกกรณีหนึ่งคือกดตัว W ครับผม ตัว W ก็จะได้หน้าจอสีขาวนะครับ กรณีที่เรากดตัวหน้าจอสีขาวเนี่ยเสมือนหนึ่งว่าเราเรียกนะครับในส่วนของไวท์บอร์ดขึ้นมานะครับ หรือเราเพิ่มสไลด์ขึ้นมาแบบกระทันหันชั่วคราวนะครับ สมมติมีคำถามขึ้นมานะครับผมลองสมมติกลับไปก่อนนะฮะ จากการนำเสนอหน้านี้นะครับ มีคนถามคำถามว่า เอ๊ะ ปกติการเซฟไฟล์ขึ้นไปอยู่บนคลาวด์นี่ทำอย่างไรนะครับ ผมก็กดตัว W นะครับ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือของ PowerPoint ที่มีในทุกเวอร์ชันนะครับ ปากกาด้านซ้ายล่างเห็นไหมฮะนะครับ มีปากกาอยู่นะฮะ ท่านก็แค่เอาเมาส์มาจ่อคลิกปากกานะครับ ท่านก็เลือกสีได้นะครับ ว่าต้องการปากกาสีอะไรนะครับ ท่านก็สามารถที่จะวาดรูปได้ครับว่าจากคอมพิวเตอร์ของเราแต่ละคนนะครับ ในการที่เราล็อกอินเข้าไปทำงานนะครับ พอส่งอีเมลไปนะครับ อีเมลก็จะถูกส่งออกมาในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ขึ้นไปที่บนคลาวด์นะครับก้อนเมฆนะครับ มีการจัดการต่างๆนะครับ ส่งไปให้ผู้บริการในส่วนของอีเมลนะครับ เขาก็จะทำการตรวจสอบแล้วก็ ส่งกลับไปนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ ผู้ใช้ปลายทางด้านหนึ่งที่เป็นผู้รับนะครับ ก็จะสามารถที่จะรับนะครับในส่วนของอีเมลเราได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็สามารถอธิบายนะครับว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นยังไงบ้างนะครับ มีการคุยกันตรงนี้ตรงนั้นอย่างเงี้ยฮะ เสร็จปุ๊บท่านกดปุ่มแล้วก็ได้ครับผมมันก็จะกลับไปหน้าเดิมครับ เสมือนกับการเรียกสไลด์ขึ้นมาชั่วคราวนะครับ แล้วก็อธิบาย สิ่งต่างๆได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ การเสนอครับทั้งหมดนะครับ เราสามารถใช้ควบคู่นะครับกับโปรแกรม Zoom It ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดผมกดตัว W นะครับ แล้วเราเรียก Zoom It ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะทำเป็นในส่วนของปากกานะครับ อธิบายต่างๆนะครับ กรณีที่ต้องการที่จะอธิบายเสริมต่างๆอะไรเงี้ยต่างๆเป็นต้นนะฮะ นะครับ วันนี้ก็คงจะเป็นทริคนะครับในการใช้ PowerPoint นะครับในการนำเสนองานนะครับ ขออนุญาตสรุปอีกครั้งหนึ่งให้ดูวันนี้นะครับผมที่เราได้พูดไปนะครับ กรณีที่1นะครับก็คือการใช้ซูมนะครับ กดเครื่องหมายบวก zoom out เครื่องหมายลบนะครับ เรียกนะครับ slide sorter ขึ้นมานะครับ จากหน้าปกตินะครับ ท่านกดตัว G ครับผม กระโดดข้ามหน้าได้ครับผมนะครับ กระโดดไปไกลๆก็ได้นะครับผมไปหน้าสุดท้ายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กดตัว G นะครับ อีกอันนึงคือเราจำเลขหน้าได้นะครับ เราพิมพ์เลขหน้าครับมุดจาก 38 ผมมา 42 นะครับ ผมพิมพ์กด 42 enter ครับ เห็นไหมฮะ จากให้จอสีดำชั่วคราวกดตัว B boy นะครับ กดปุ่มแล้วก็กลับมาหน้าเดิมนะครับ จอขาวกด W นะครับ แล้วก็ใช้ประกอบการเขียนการต่างๆได้นะครับ แล้วก็กด W ซ้ำกลับมาหน้าเดิมครับผม ก็เป็นทริคนะครับในการใช้ PowerPoint ในการนำเสนองานครับผม